ในเมื่อพูดไม่เก่งจะทำวิดีโอคอนเทนต์ยังไงดีล่ะ ครับผมเจออีกแล้วนะครับกับ Rest Day ครับวันนี้เรามาให้รู้จักคำว่า jump cut ครับ jump cut จะให้คุณพูดเก่งและดูเทพขึ้นมากๆเลยช่วงนี้ก็มาทำแนวคอนเทนต์ ช่วงนี้ก็มาทำแนวคอนเทนต์กันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดออกไปไหนไม่ได้นะฮะก็ มานั่งทำวิดีโอคอนเทนต์แนะนำเพื่อนๆกันดีกว่าเผื่อว่าโควิดหมด เห็นไหมต้นคลิปนี้ผมก็พูดไม่เก่งนะก็มีตะกุกตะกะติดนู่นนี่นั่นอยู่นะแต่เราสามารถพูดเก่งได้เสกได้ด้วยโปรแกรม Editor นะครับผมหรือโปรแกรมตัดต่อนั่นเองนะครับซึ่งโปรแกรมตัดต่อน่ะก็มีหลายๆโปรแกรมมากเลยไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่ความถนัดหรือว่าใครศึกษามายังไงแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูแล้วกันครับเมื่อได้ footage เรียบร้อยแล้วครับเราก็มาเปิดโปรแกรมกันเลยครับตอนนี้นะครับเราเอา footage เข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูกันครับเห็นไหมช่วงนี้ มันจะมีช่วงหนึ่งครับที่ว่าเป็นช่วงไม่มีคลื่นเสียงอะไรเลยตรงนี้ก็คือคลื่นเสียงนะฮะตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่าง ที่ไม่มีคลื่นเสียงเลยเพราะว่าเรากำลังนึกกำลังคิดอยู่ว่าจะพูดอะไรต่อดี นี่ฮะไม่เชื่อลองฟังดู
เจออีกแล้วนะครับกับ Rest Day ครับผม
มาตรงนี้เราก็ตัดทิ้งได้เลยครับ คัดทิ้งได้เลยครับ ส่วนโปรแกรมใครจะใช้อุปกรณ์ตัดตัวไหนก็ลองศึกษาดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับ ตัดได้เลยไม่มั่นใจก็เว้นไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสักอันนะฮะ
Rest Day ครับผม
ช่วงนี้ก็มาทำแนวคอนเทนต์ ช่วงนี้ก็มาทำแนวคอนเทนต์กันก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดออกไปไหนไม่ได้นะฮะก็ มานั่งทำวิดีโอคอนเทนต์แนะนำเพื่อนๆกันดีกว่าเผื่อว่าโควิดหมด เผื่อว่าโควิดหมดนะครับแต่ละคนก็จะได้แบบมีวิดีโอออกเป็นของตัวเองหรือจะได้ออกไปถ่ายวิดีโอเป็นของตัวเองครับ
และจะได้มาให้เพื่อนๆได้ดูครับผม
นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับที่ผมตัดที่ผมคัดไว้แล้วนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตรงไหนไม่มั่นใจก็เว้นไว้ก่อนครับ มันจะทำให้เราดูแบบเป็นมืออาชีพมากขึ้นการพูดการจาดูแบบกระฉับกระเฉงมากขึ้นครับ อ่ะมาลองดูกัน let's go
ครับผม
เจออีกแล้วนะครับกับ Rest Day ครับผมช่วงนี้ก็มาทำแนวคอนเทนต์กันก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิดออกไปไหนไม่ได้นะฮะก็มานั่งทำวิดีโอคอนเทนต์แนะนำเพื่อนๆกันดีกว่า เผื่อว่าโควิดหมดนะครับแต่ละคนก็จะได้แบบมีวิดีโอออกเป็นของตัวเองหรือจะได้ออกไปถ่ายวิดีโอเป็นของตัวเองครับและจะได้มาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับผม
ตรงนี้ก็เก็บ
เห็นไหมครับ ง่ายๆเอง jump cut ทำให้เราดูแบบเป็นเทพขึ้นเก่งขึ้นพูดคล่องขึ้นเร็วขึ้นและดูแบบกระฉับกระเฉงครับแต่อย่างน้อยนะครับก็ให้ฝึกอย่างน้อยนะครับก็ให้ฝึก แต่อย่างน้อยนะครับก็ให้ฝึกพูดเยอะๆนะครับ ถูกสักทีเพราะว่ามันจะทำให้เราพูดแบบไหลลื่นมากแล้วก็ไม่ต้องมากระตุกตะกะอย่างนี้ครับแล้วจะทำให้วิดีโอเราน่าดูมากขึ้นและอีกอย่างมันจะไม่เสียเวลาในการมาตัดต่อครับมันจะไม่เหนื่อยคนตัดต่อและวิดีโอเราจะดูเป็นธรรมชาติครับยังไงนะครับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ขอความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้มีทริคใหม่ๆใน EP หน้ามาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันครับผมว่าการทำวิดีโอคอนเทนต์จริงๆมันไม่ยากเลยครับลงมือทำครับและเดี๋ยวก็จะสำเร็จเองครับผม ครับยังไงวันนี้ก็ สวัสดีครับ วันนี้ไม่ใส่แว่นแหละ